สวัสดีจ้าพี่น้อง หอดแล้วหอดแล้วบ้านเมื่อคืนอยู่นี่ฝนตก ตกแห้งตกจนไฟดับว่าซั่นบัดเนี่ย เละเป็นโจ๊กเลยทาง ไปใช้ปู
ไปเบิ่งควาย
มันห้วย
ง่ายควายเข้ากัน
อยู่ไส
นี่วัด
บ่เอาไป เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่บ่มื้อนี้
เออว่าเขาก็
ตัวนี้เก็บออกมูลไปได้
เคี้ยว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  เคี้ยวไปไหนนี่
โอ้ยอันนี้ก็
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
น้ำ
เคี้ยวเคี้ยวเนี่ย
ไว้นู่นเลย
ใส่ง่ายกว่าเคี้ยวนี่
คิวกับเว้นอยู่นานหรอวะคิว ฮะ คิวกับเว้นอยู่นานหรอ
จ้างมันได้พอแห้งแล้วน่ะ
เอาไปไหนมันวะ
โอ้ยไงสำหรับมัน
เอาไปไหนนะ
ไปง่ายไปนะ
แน่เดี๋ยวเอากระเบื้องเอาไว้อย่างนี้แย่
พี่เอาแต่ห้องอยู่ออกมาไหม
ตอนแรกไม่เอาแปรงนั่นไปมุกอะไรที่ใส่ไปนะแปรงมุกตีนก็เห็นเลย
คุก
แล้วเอามามุกอันนี้ยัง แปรงมุกตีแล้วมันมา
แล้วเรื่องปลโล
พระเจ้าสิเฮ็ดงานได้อยู่บ่ล่ะ ยามมากวาดไงเบิด
เก็บรายละเอียดเก็บให้มันแปลน มันวก ให้มันเป็นแปลนไป
เฮ็ดอีหยังมื้อนี้
เดียวตัวไปกับหาไม่หลายเนาะ
ไม่ให้ความมันรักจะแอบมันมอง
พอได้อันนั่นเห็นไหมลูกไผ่หาหลาย
อีหยัง
ทำความสะอาดยังไม่ได้ใช้หญ้า หญ้าเลยมีหญ้ามันเดียวก็ลำบากลูกไผ่หลายมันลำบากหญ้าละ
ตัวไหนไม่ได้ใส่เอาเก็บเขาละ
อันนี้เฮ็ดอีหยังน่ะ
ล้างเครื่องมือ
หน้าที่อันก็ไอ้บางรายก็ ยิ่งไอ้อ่างข้างหน้า
โอ้บังอาย
ก็
สิ่งนั้นน่ะ
ถามมันว่าเพิ่นเสี่ยวสิ่งอย่างนี้ ที่ตอนนั้นที่แรกว่าจะก่อปิด
มันมาอะไรล่ะ
ก่อปิดแล้วมันจะเกิดอาการคือเวลาเราซ่อมมันหัวมันซึม เขาได้ถูกแล้วมันคอมันเสียหายแต่เขาใส่บานประตูน้อยบานประตูซิ่งเนี่ยตัวน้อยนะแล้วมันเสียมาเขากับเปิดเขาเปิดซ่อมได้เลยนะ
อืม
ที่ประตูว่ามันต้องขอต้องตีของน้อยมันเป็นรุดคอน
คล้ายๆอันอีหยังก็
ไอ้
คล้าย
นั่นแหละตัวเดียวกับซิ่งนั่นแหละ
เออ
ห้องเก็บของซิ่งใต้ซิ่งน่ะอันเดียวกันเราเป็นบานเดียวบานน้อย
ๆที่ว่าเป็นนั่นมันสิเป็นท่อเป็นหยังลงมานะเฮาก็เฮ็ดฝาปิดซื่อๆน่ะบ่เวลามันพังมันหยังก็เปิดออก
เป็นประตูเข้ามาเลยแล้วก็ประตูสวยงามเขา
อืม
แล้วก็ไว้เพื่อทำแซ่บมันต้องขอต้องดู เปิดงามห้องนะครับ
อืม
ดี ดีกว่า
ยุยยุยยุย กัน กันกัน กันกันกัน กันกันกัน กันกัน โอ้ยแยกหัวมา กันกัน
เกือบตายเพื่อนเลย โอเค เกือบไม่ได้ขี่เลย เนี่ยเรียนตรงนี้แล้ว
กันกัน อยู่นี่ เออเพื่อนแรกเขามาหาเพื่อนได้ยินเสียง
ขี่ไปเครื่องไปเครื่อง
นี่
นี่เหนื่อยเลย
ไปมาเลยออกมา
เออไม่ควรมันยังไม่มันยังว่าแกไปว่าที่คอ
ฮัลโหลหนุ่ย หนุ่ย
ไม่สี่ตัวแล้วก็มามันยกเพื่อนนะมาไก่กันนะ ไม่ชุบใหญ่หน้าสี่หน้า
นอนบนเจ็ดไหลอะไรนะ
เบิ่งไลฟ์สดป่ะ นอนเบิ่งไลฟ์สด แล้วปะ โอ้อันนี้ท่าแล้วแล้วบ่เมื่อวานนี่ สีรองพื้น
โอ้ย ตัดเลยส่ง สีก็จะทาย
ทาลูกเดียว เอาใส่สีอ่ะทาสวยเลย ไงเนี่ยผมชื่อเลย
เมื่อวานคนเราใส่อายขึ้นดิ
เดี๋ยวจะแล้วอยู่ว่าทีมันนี่นะ
แป๊บเดียวได้สีเลย
โอ้หัวนี่กัน โอ้ตัวของนี่ครับ
โอ้ นี่บ่ อันอ่างล้างหน้าเพิ่นเอาจังซี่บ่ กะเลิกอยู่เด้ล่ะ
ตัวนี้นะ
กะเลิกอยู่ นึกว่าเอาตื้นๆ
แล้วอันนี้น่าจะใส่ประตูเข้าไปข้างในมันนะ
ใส่หยังก่อ
ใส่อันไว้ อันเวลาซ่อมท่อนี่ล่ะ แต่ว่าเฮ็ดท่อนี่ ของเราต้องใส่ตัวนั้น เราต้องใส่ตัวนั้น
เวลากก๊อกน้ำมันบ่ไหลบ่อีหยังจังซี่เนาะ แม่น มันจังเปิดจังเฮ็ดหยัง
คือจังลูกยางมันฮั่ว ลูกยางมันปี้น ลูกยางมันเสีย มันซึมจังซี่ น้ำซึมน้ำฮั่วส่วนมาก อ่างน้ำจะเป็นจังซั่นแหละ
แต่ว่าเหมือนไปพักรีสอร์ทเหมือนเห็นเขาเฮ็ดอยู่นะ เป็นประตูเปิดนะ พอเฮาเปิดไปแล้วมันสิมีแต่ท่อ มีแต่อีหยัง
นั่นแหละ นั่นแหละ
เหมือนเคยเห็นเขาเจ้าเฮ็ดอยู่
คล้ายๆว่าเขาจะไม่ทำตายตัว เพราะว่าทุกอย่างมันแน่นอน
แต่ว่าก็เฮ็ดแบบปิดให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ย ประมาณจังซี่ล่
ะ น้ำบ้านเฮานี่ มันจะเป็นหินปูน มันจะมีหินปูนเข้าไปแล้วมันจะเฮ็ดให้พวกลูกยางมันเสียเร็ว บ้านเฮา
มันก็เป็นอันขี้สนิมอีหยังขึ้นไปแล้วเนาะ
ทำอะไรเนี่ย
ฮะ ทำอะไร ไอ้อ้นไล่คนแล้ว ไอ้มาร์คออกไป ไอ้อ้นนะ
นี่ขนาดฝุ่นขนาดนี้ ช่างสีมันทำไม่ได้
เดี๋ยวพ้น พ้น เรื่องมาแล้วมันเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาอะไรนะ เขา
เฮาเห็ดปวก
มาอีกเขาเห็ดปวก
พูดเรื่อยๆ แล้ว
บอกว่าเรื่องอะไรเนี่ยนะ อีหยังล่ะ ว่าอะไรครับ ไม่เกี่ยวเลย พี่อ้น ไม่เกี่ยวเลย หน้าเลย
ใจดู
ไปไว้นี่เด้อ
นี่ก็พี่น้อง ไงคุณ เอาสำหรับคลิปนี้แค่ขอฝากกันไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมเนาะจ้ะเนาะอันนี้กลับมาหอดจอดถึงเฮือนไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง